สวัสดีครับ ผมช่างวรรษครับ เครื่องที่ท่านเห็นนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง ยันม่าเจ้าพลังนะครับ เป็น TF หนึ่งห้าห้า นะครับ เครื่องมาอาการไม่ติดไม่มีกำลังนะครับ เครื่องนี้ฟิตมาเกือบทั้งตัวนะครับ แต่ไม่ติดไม่มีกำลังนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ หนึ่งห้าห้า L นะครับ แต่ว่าลูกค้านะครับทำใส่ปลอกลูกแหวนของ หนึ่งร้อยห้า มานะครับ อันนี้เป็นเสียงของเครื่องที่ติดหรือว่าฟิตสมบูรณ์แล้วนะครับ เครื่องนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องอ่าเจ้าพลังใส่ปลอกลูกแหวนของ หนึ่งหนึ่งห้า L นะครับ สิบเอ็ด แรงครึ่งนะครับ อ่าทำวาล์วโตนะครับกว่าเดิมประมาณ สองถึงสาม มิล ใส่วาล์วของ rt หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ทั้ง ไอ ดี ไอเสียนะครับ ใช้หลักการขยายบ่าวาล์วเอานะครับ ขยายบ่าวาล์วหรือเบ้าเบ้าเบ้าฝาสูบนะครับ เบ้าบ่าวาล์วให้ใส่ของ rt หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ทางอู่เราทำเองหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลึงปอกหรือว่าทำฝาสูบพอกทั้งหลายนะครับ เครื่องนี้นะครับจะทำฝาสูบนะครับทำเองนะครับกำลังจะเหลือนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกให้นะครับ ว่าเครื่องนี้ทำอะไรไปบ้างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่าเครื่องพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้โดยเฉพาะเจ้าพลังให้เปลี่ยนวินนะครับ วินตัวนี้นะครับ วินวินตัวนี้โตอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ มิลนะครับ รอบของเครื่องนะครับ ล้อช่วยแรงหมุนหนึ่งรอบนะครับ อ่าวินตัวเล็กตัวที่ท่านเห็นสีทองทองเนี่ยนะครับ สี่สิบสี่ มิลนะครับ จะหมุนหนึ่งในสี่นะครับ หนึ่งในสี่ก็คือหมุนสี่ครั้งต่อหนึ่งรอบของล้อช่วยแรงนะครับ เครื่องที่ดีฟิตแล้วนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องพอดีนะครับ ต้องไม่มีน้ำมันออกที่ท่อไอเสียเวลาติดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ท่านดูอัตราการเร่งนะครับ อัตราการเร่งนะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เจ้าพลังนะครับ หรือเจ้าพังเนี่ยนะครับ เจ้าของขยะนะครับ ก็คือปัญหาอย่างเดียวคือน้ำมันขึ้นนะครับ ถ้าแก้จบนะครับ จบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูผมจะเร่งให้ดูครับอัตราการเร่งนะครับ ตอนนี้ผมติดหรือว่าสตาร์ทตอนกลางวันนะครับ ถ้าตอนกลางคืนนะครับ ไฟแลบออกท่อหนักกว่านี้นะครับ ผมติดแต่ผมเกรงใจชาวบ้านนะสังเกตนะครับจะมีประกายไฟนะครับ ออกมาเป็นบ้องบ้องบ้องเลยนะครับ ตามคลิปที่ท่านเห็นเลยนะครับ ก็คือมันเพิ่มช่องอากาศของวาล์วไอดีไอเสียมากขึ้นสองมิลเป็นสามมิลนะครับคือใส่วาล์ว rt หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ เข้าไปนะครับต้องใส่สปริงนะครับแข็งกว่าเดิมหน่อยนะครับ ดูอัตราการเร่งนะครับ ดีนะครับ รอบสูงนะครับ แล้วก็นิ่งนิ่งสนิทนะครับเบาได้ ครับ อ่าครับดูนะครับชัดๆนะครับเมื่อกี้มุมข้างอีกมุมหนึ่ง นะครับเครื่องนะครับผมย้ำนะครับ ครับดูนะครับสตาร์ทไป ออกเป็นปล้องเลยครับถ้าตอนกลางคืนนะครับเข้าไปนี่เยอะเลยนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ ออกเยอะนะครับนะครับออกเข้าไปเข้าไปท่อนึงออกไปท่อนึงนะครับ เครื่องสมบูรณ์มากครับตัวนี้นะครับ ผมได้เอาไปสองตัวนะครับเจ้าเดียวกันนะครับลูกค้าซื้อมานะครับ ลุงนะครับผมก็อัพไปให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับผม ผมบอกก่อนนะครับเป็นเครื่อง เดิมนะครับเดิมนะครับแต่เรา ใช้อาศัยหลักการรีดแรงม้าออกให้มากที่สุดนะครับด้วยการขยาย บ่าวาล์วนะครับ จากเดิมเป็นสองมิลจากเดิมให้เป็น สองถึงสาม มิลนะครับแล้วก็ใส่สปริงกาวนาให้แข็งขึ้นนะครับ สปริงผมตัวละร้อยนะครับ แล้วก็ ลดลดความร้อนนะครับด้วยการวินลดความร้อนในการ ลดขนาดของวินพัดลมนะครับ แล้วก็ ปลอกลูกแหวนเดิมนะครับลูกปั๊มหัวฉีด เบอร์เดิมนะครับของ ของเครื่องยันม่าเจ้าพลังนะครับ ลูกปั๊ม เอ็น แปด นะครับส่วนหัวฉีดนี่ก็ เดิมนะครับ หัวฉีดเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนใหม่เป็นมือหนึ่งนะครับ ทุกอย่างอะไรด้านในแท้ทุกตัวไม่มีตัวไหนเทียมนะครับ ดูน้ำมันเครื่องนะครับ เกน้ำมันเครื่องขึ้นแจ๋วเลยนะครับ ใช้ลืมครับเครื่องนี้ โอเคครับเดี๋ยว ผ่านก็ติดสติกเกอร์เลยครับ ร้านวุฒิวัฒน์เกษตรยนต์ให้เลยครับ ครับถ้าฟิตกับผมร้อยผมส่วนใหญ่จะติดให้นะครับถ้าเป็นถังใหม่ถังเก่าจะไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันรั่วมันอะไรก็ ร่อนร่อนเปล่านะครับผมเลยไม่ติดให้ อ่าครับนี่นะครับก่อนทำ
ครับเครื่องนี้นะครับ
ก่อนทำครับลองฟังดูครับตอนรื้อนะครับ
รื้อแล้วนะครับ ดูนะครับ
เครื่องทำมาหมดเลย บอกเขายังสวยนะครับแต่ต้องเปลี่ยนนะครับ แหวนอ่านะครับ สวยนะครับรอยประเก็นยังไม่แข็งไม่อะไรนะครับ อ่านะครับประเก็นยังแดงเลยนะครับ ครับข้อเจียใหม่นะครับยังไม่มีร่องรอยการสึก เลยนะครับ ดูนะครับแต่ไม่ติดนะครับ แต่ไม่ติดนะครับ ก็งงอยู่เหมือนกันทำมาใหม่หมดนะครับ คือที่นี่แปะลูกปืนนะครับ อ่าดูลูกปืนนะครับ ใหม่ทุกตลับเลยนะ ใหม่ทุกตลับเลยแต่ เครื่องไม่ติด แกะดูละเอียดนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ มันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับ นะครับปะเก็นยังใหม่อยู่เลยนะครับ นะประเก็นเขายังใหม่อยู่เลย นะ เปิดนะครับประเก็น การแห้งการแข็งตัวยังไม่เกิดเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรา ว่ากันใหม่ครับ ก่อนอื่นจะบอกก่อนนะครับว่านี่ครับดูดูดูลูก ลูก ลูกสูบยังใหม่คลิปอยู่เลยนะเนี่ย ฝาสูบ เนี่ย ฝาสูบนะครับใส่วาล์วมานะครับ ฝาสูบนะครับดูวาล์วหลอดวาล์วมันไม่ใช่ของเขาอะครับ มันไม่มีหมวกนะปกติต้องมีหมวกกันไปยำมาแล้ว นะครับแล้วก็ น่าจะเป็นจุดนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เต็มเลยนะครับ ขี้อะไรตั้งนานครับเกลื่อนเลย ก็เดี๋ยวว่ากันครับแก้ฝาสูบ มาดูที่มันเป็นอะไรกันแน่นะผมก็อยากรู้นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ อู่นี้นะครับอู่ผมเนี่ยนะครับ เครื่องนะครับ ถ้าไม่สุดนะครับไม่สุดจริงๆหมายถึงว่าไม่สุดช่างตามตำบลตามอำเภอนะครับ ไม่ถึงมือผมนะครับไม่มีมาแน่นอนนะครับ เครื่องที่ผมเจอส่วนใหญ่จะเน่าเละแล้วก็สุดแล้วครับที่คือจนเจ้าของเครื่องคิดว่าซ่อมไม่ไหวอะ ถึงจะถึงมือผมนะครับคือสุด ช่างแล้วนะครับถึงถึง ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเครื่องที่ผมซ่อมเป็นแบบนี้ทุกตัวแต่มาหาผมผมรับประกันนะครับ จบร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับ ดูตลับลูกปืนเขายังใหม่คลิป อ่าครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เป็นการ test หัวฉีดนะครับ คือเราเปลี่ยนหัวฉีดเราต้อง test ค่าแรงดันนะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นะครับหรือสิบห้าอ่า พี เอส ไอ ประมาณนั้นนะครับ เอาเป็นปอนด์ไปแล้วกันครับประมาณร้อย ค่ามาตรฐานเขาอยู่ประมาณร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบถ้าเกินร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับเครื่องท่านจะมีอาการเคกนะครับ อ่าเครื่องตัวเดียวกับตัวที่ติดที่ท่านดูก่อนหน้านะครับ สภาพก่อนซ่อมนะครับของเครื่องที่มาหาเรานะครับ ถังถึงในผุหมดนะครับไม่มีอะไรเหลือนะครับก็คือใช้ สมราคานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเรือทำบาวาล์วโตนะครับเป็นของ rt หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับทำตัวนี้นะครับ rt หนึ่งสี่ศูนย์ อันนี้เป็นวาล์วของไอเสียและ ไอ ดี เราจะต้องทำนะครับที่ท่านเห็นเป็นภาพเป็นการขยาย เริ่มขยายบ่าวาล์วนะครับก็คือให้บ่าบ่าวาล์วเนี่ยกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับกว่าของ TF อ่าร้อยห้าร้อยสิบห้านะครับ นะครับอันนี้คือการขยายบ่าวาล์วนะครับเป็นขั้นตอนไปนะครับ ขยายบ่าวาล์วเสร็จทำบ่าเสร็จนะครับเราก็ต้องมาทำร่องล็อกเกือกม้านะครับหรือประกับล็อกวาล์วนะครับ ทั้ง ไอ ดี ไอเสียนะครับ โอเคนะครับก็เนี่ยครับเสร็จแล้วครับบ่าสามองศาเราสังเกตนะครับ บ่า เรานะครับ สังเกตดีๆนะครับ บ่าองศาการจับ ผมใช้มีดสามมุมปาดนะครับ สังเกตบ่านะครับ ผมจะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ จับกึ่งกลางนะครับ จะไม่จับปลายนะครับ ก็คืออยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดห้ามิลนะครับ ถ้าจับกกแบบนี้นะครับ ถ้าจับปลายอย่างเดียวนะครับ หรือมิลมิลปลายนะครับ ผมการันตีได้เลยว่าเครื่องท่านใช้งานได้ไม่นานนะครับ ถ้าทำแบบผมเนี่ยนะครับ ผมรับประกันนะครับ จบแน่นอนนะครับ เหล็กจับกึ่งกลางแบบนี้นะครับ ก็นี่คือการทำบ่าวาล์วครับ เมื่อเราทำบ่าวาล์วได้นะครับ เราต้องมาทำร่องนะครับ ล็อกประกับวาล์วนะครับ ให้เท่ากับหรือขนาดเดียวกันกับของยันม่านะครับ เพราะคูโบต้ากับยันม่าไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับทำบางมากขาดนะครับ โอเคครับ ก็นี่นะครับ พอจบแล้วลักษณะเป็นแบบนี้ครับ สนใจซ่อมนะครับ สเต็ปนี้นะครับ ก็คือทำฝาสูบวาล์วขยายบ่าวาล์วเป็นของ rt หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ผมยินดีรับทำนะครับ ส่งฝาสูบมาทำก็ได้ครับ เอาไปประกอบเองนะครับ แล้วก็ซื้อวินพัดลมไปนะครับ ระบบความร้อนท่านไม่เกิด ถึงท่านไม่เปลี่ยนวินนะครับ ความร้อนก็ไม่เกิดครับ เพราะทุกอย่างคือเดิมหมด เปลี่ยนแค่ขยายบ่าวาล์วเป็นวาล์วของ rt หนึ่งสี่ศูนย์ เท่านั้นครับ ก็อย่างอื่นนะครับ สนใจทักได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด สาม นะครับ ช่างวัดนะครับ ผมอยู่อำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยานะครับ นะครับ ก็หากคลิปนี้นะครับ ท่านดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างวัดด้วยนะครับนะครับ ที่สุดของการทำคลิปนะครับ ก็คืออยอดกดไลค์กดดูนี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่างวัดด้วยนะครับใครมีเรื่องสอบถามนะครับทิ้งข้อความหรือว่าโทรเบอร์ที่ผมบอกไปข้างหน้านี้ข้างต้นนะครับ ได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาครับ ที่ท่านเห็นคลิปที่ไฟออกนะครับ นั่นก็คือคลิปที่ผมทำเครื่องเสร็จแล้วเอามาลงให้ดูนะครับ นี่คือผลงานนะครับ ผลงานของการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดเครื่องเดิมๆนะครับ อ่ายันม่า TF หนึ่งหนึ่งห้า l นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดแท้หมดนะครับ ทั้งเครื่องนะครับนะครับ การอัปเกรดนะครับ ก็หวังว่าคงเกิดประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ